กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับผมกับผมคนเดิม พี่กล้วยนะครับผมมาวันนี้เรามาเล่นเกม พี่เสือนำโชคนะครับผมพี่เสืออ้วนนะครับ มาพาทุนมา หนึ่งพัน บาทเราจะมา bet สักสิบบาทนะครับผม อ่า เกมแห่งการวัดใจเราต้องวัดใจกันหนักๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวกดสามสิบทีไปเลยนะครับแล้วก็ speed ไปเลยเนาะขี้เกียจกดมือเองนะครับผม เมื่อยนะครับไป แล้วยังไงยังไงครับผมยังไงครับ ยังไงครับ ว่าวกระจายแล้วเดี๋ยวว่าวกระจายแล้วเข้า free game ครับผมโอเคคูณสิบจะได้ไหมคูณสิบจะได้ไหม คูณสิบจะได้ไหมขายสามช่องขายที่สามช่องมาขายที่สองช่องเองขอเป็น วาย ขอเป็น วาย เรียงโอ้ยมาขายตัวเดียวอีกตัวเดียวมาสวยงามแล้วคูณสิบครับผมสองร้อยห้าสิบคูณสิบ ก็ สองพันห้าร้อย ไปเลยสิครับรางวัลแบบเมกานะครับผมโอ้โหเมื่อกี้มันว่าวเป็นสิบทีเลยนะเมื่อกี้แล้วมันถึงจะเข้า free game ให้นะครับผมโอ้โห เนี่ยดูดิข้างนอกมันไม่มันไม่จ่ายไม่อะไรให้เลยนะครับดูแล้วมันดูมันจ่ายมันจ่ายแค่เนี้ย ตัวแพงนะครับตัวแพงยกยกตัวแพงมาเริ่มมาละเริ่มมาละ โอเค พาทุนมาหนึ่งพันนะอยากได้สักประมาณ
Nice.
สี่พันห้าพันนะอืมกำลังดี
Nice.
ไป ยังไง อ่าตำลึงมาสองร้อยบาทนะครับผมหนึ่งหนึ่งแถวเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอไปอีก เอ้ยห้าสิบบาทเดี๋ยวผมขอไปอีกสักสามสิบครั้งนะครับผมสามสิบครั้งนี้ถ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวจะพอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้พาทุนมาหนึ่งพันนะกำไรมาสองพันกว่าแล้ว แล้วดูมันว่าวขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยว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  คุย แปดร้อยหกสิบบาท โอ้ยสี่พันสองแล้ว ยังไงครับผมมา มาไปต่อไปต่อยังไงไปต่ออุ้ยแล้วมาครับมามาแล้วเป็นอุ้ยแล้วเป็นอ่างเปาอ่างเปาด้วยอ่างเปาแพงปะไม่แน่ใจจำไม่ได้ อ่างเปาแพงหรือเปล่าจำไม่ได้แต่ขอคูณสิบหนึ่งรอบแล้วไปเลย โอเค คูณสิบแปดสิบ ก็แปดร้อย ใช่ไหม โอ้โห รางวัลเมกะนะครับผม ทุนมา หนึ่งพัน บาทนะครับกำไรมา สี่พัน ใครอยู่ก็อยู่ผมไปแล้วนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายครับ